สวัสดีครับ ผมลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ วันนี้เราจะมาจัดโปรอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ไม้ใหญ่
ไม้ใหญ่สุดรุ่นบิ๊กนะฮะรุ่นบิ๊กรุ่น
รุ่นบิ๊กกับบิ๊กเล็กพี่นะครับ
ตัวนี้ลุงจะขายปลีกอยู่ 2,500 2,500จัดโปรนี่ลุงจัดสุดๆเลย
ครับ
1,000 บาท
1,000 บาท
ต้นละ 1,000 บาท
ต้นละ 1,000 ขอให้ดูไกลๆนิดนึงนะแบบนี้นะ นี่คือตัวอย่างนะครับตัวอย่าง
ตัวอย่างฮะตัวอย่างก็จะมีมันจะ มีรุ่นนี้ลองรุ่นนี้ครับมันจะไม่ใช่เสมอไม่ใช่เสมอรุ่นนี้ตลอดนะฮะ
ครับผม
แต่ก็มีรุ่นนี้แยะ
พาไปดูข้างใน
แล้วก็จะมีพามาดูมาชมได้เลยเนี่ย
ต้องบอกมีเยอะนะมีเยอะ
มีแยะ นี่ฮะ อาจจะมีตัวรองตัวนี้มั่งนิดหน่อย
ครับ
นี่ฮะแต่ก็สูงนะฮะ สุดหัวเยื่อมือฮะนี่กี่เมตรแล้วเนี่ย
โอ้ย3 เมตรแล้ว
3 เมตรตัวนี้ถึง 3 เมตรแต่ต้นนี้ก็ประมาณ2
3 เมตรแล้วครับ
เมตร50
2 เมตร 50 ใช่ครับ
2 เมตร50
1,000 บาทเท่านั้น
เนี่ยแล้วก็จะอาจจะมีรุ่น2 เมตรก็มีนะ ตัวนี้ก็ประมาณ2 เมตร
2 เมตร
แต่สวย
สองต้นสองใบสวยนะครับนี่เดินลุงหมูพาเดินไปทะลุไปข้างในเลยครับนี่โคนแบบนี้เลยนะครับโคนแบบนี้เลย
ต้นอ้วน
สวยงามนะผมบอกได้เลย
นี่ฮะ
ราคาเพียง
1,000 บาท
1,000 บาทนี่คือโปรโมชั่นนะครับใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ
โปร ต้อนรับสงกรานต์นะครับแค่วันที่13 เมษายนนะครับวันสุดท้าย
ตั้งแต่วันนี้
ถึง
เป็นวันที่14เดือน3ถึงวันที่ 13เมษายน
13 เมษายนครับ วันมหาสงกรานต์พอดีครับขึ้น
วันมหาสงกรานต์นะครับ
ครับ
กับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเลี้ยงแดด 100% เลยนะ
อันนี้อยู่กระแดดเลยฮะไม่มีประลำนะครับไม่มี
เนี่ยผมให้ดูบนท้องฟ้าเลยนะครับนี่คือเลี้ยงแดด 100%
ตัวนี้จะเลี้ยงแดดเลยฮะ
สวยงามสวยงามเดี๋ยวให้ดูกันเยอะๆอย่างนี้เลยนะครับต้องบอกว่าที่เข้ามายังไม่สุดเลยนะ
อย่าง
อีกนิดเดียวนะครับ
เนี้ย
เดี๋ยวออกมาดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวพาดูนิดนึง
เดินไม่อยู่ง่ายๆเดินไปเลยง่ายๆเดินไปเดินริมทางก็ได้
เดินริมทางให้ดูกันนิดนึงนะครับ
ง่ายๆ
ทางหัวนู้นก็ใช่นะครับทางหัวนู้นก็ใช่ นี่นะครับ
น่ะนู่นน่ะมีตรงนู้นอีกเลยก็ดูหน่อยตรงนู้นอีกนะ
ตรงนู้นนะครับ เดินดูลูก
ที่ประตูยืนอยู่นู่นน่ะฮะ
นะครับ เดี๋ยวเดินดูกันด้านใน มีหลายรุ่นนะครับ
รีบหน่อยเร็วหน่อยนะครับ ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วครับ
โปรโมชั่น
ถ้าหมดตัวนี้แล้วตอนนี้หมดโปรตัวนี้แล้วก็จะเป็นราคาปกติฮะเป็นราคาปกติแล้ว
สวยงามนะครับสวยงามนะ
เพราะ รายใหญ่สุด
ใช้คำว่า มาเร็วคุณก็ได้เร็วนะมาเร็วก็ได้เร็วนะครับ นี่ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ
เนี่ย
นี่นะดูคู่นี้นะครับสวยงามลุงหมูยืนเทียบตรงกลางนิดนึงครับเขาจะได้เห็นชัดว่ามันสูงแค่ไหน
ครับ ลุงหมูสูง165นะครับ
ครับ
เนี่ย ตัวลุงหมูเอง165ครับ
ครับ
ผ่านการเป็นทหาร2 ปีเรียบร้อยครับ
<laughs> นี่นะครับ สวยงามสวยงามถ้าใครอยากได้นะครับ ไม้นี้นะครับ ราคาโปรโมชั่นถึงต้อนรับวันที่13เดือนหน้าถึงมหาสงกรานต์นะครับ
ถึงวันมหาสงกรานต์
ใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับกับตรงนี้ นี่คือคลิปวิดีโอ กับโปรโมชั่น นะครับผมกับอันนี้ มีรอบอ่างเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะ
นี่สระน้ำลุงนะ2 ไร่ ลุงถักสระไว้2 ไร่น้ำลงแล้วก็หนุนรอบอ่างนี่รุ่นเดียวกันได้เดียวได้หมดแล้ว
สระน้ำนี่2ไร่นะครับลึกนี่
แล้วก็อยู่ประมาณ4 วา
4 วา
ประมาณนะตีขั้นต่ำมา3
นี่นะครับ
ช่วงแมคโคร
สามจอแมคโคร
ก็ 5 วาประมาณ4 วา 6 วาเลยครับถึง6 วา
6 วานะสระน้ำนี่ประมาณ6 วานะครับลึก
เพราะ แมคโคร2 ชั้นก็มันก็5 วาแล้วก็ลงไปอีกชั้นอีก2
ครับ
วา 2ก็5 วา 6 วา 7 วาประมาณนะแต่ตีไป6
ครับผม
วา
นี่
ตีประมาณ12 เมตร
12 เมตรนะลึก12 เมตรสระนี้กว้าง2ไร่นะครับ ใครสนใจ 1,000 บาท อย่างนี้เลยนะ ผมหมูยืนตรงกลางนิดนึงครับเนี่ยเทียบดูนะครับยาวไปนู่นเลยนะ
มันจะมีเตี้ยมีสูงฮะสูงสุดก็คือต้นนี้เนี่ยสูงสุดแล้ว
สูงสุดแบบนี้
ต้นนี้มันจะ3 เมตรกว่าแล้วฮะ
โอ้3 เมตรกว่าแน่นอนครับ
ต้นนี้ 3 เมตรกว่าฮะแล้วมันก็จะมี2 เมตรครับมีขั้นต่ำขั้นต่ำคือ2
ครับ
เมตรไม่ต่ำจาก2
2 เมตร
เมตรครับ
นี่นะครับทุกท่านดูได้เลยนะครับนี่คือมิวกว้างๆโปรโมชั่น จัดไปนะครับ 1,000 บาท ไม้เลี้ยงแดด
ครับอันนี้มันจะไม่มีแสลนเลยฮะคุณจะเห็นโล่งๆเลยฮะ
100% นี่นะครับนี่คือท้องฟ้านะครับนี่คือท้องฟ้านะ
<coughs> แล้วสู่สวนด้านนู้นก็ลุงปลูกไว้
ใครสนใจบอกไงนะครับเบอร์อะไรดีใครสนใจ
0817614575 0817612401
ครับผม
039 939 0899392635 อีกหนึ่งเบอร์
ครับ ข้อมูลเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมใส่ในโพสต์ให้กับ 1,000 บาทตรงนี้ โปรโมชั่นนะครับถึงวันที่13เดือนหน้ามาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนกับมหาสงกรานต์
ถึงวัน มหาสงกรานต์ครับวัน ที่13พอดี
เราลุงหมูตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่าน
1เดือนเต็มเต็มครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ดู
ครับผม
คลิปนี้แล้วมาเจอกันที่สวนครับสวัสดีครับ